ม ถ้าสามคนผู้ดี จับมุมนี่ผู้หนึ่งผู้หนึ่งยืนเนาะ
ปะปะปะ แค่นี้ก็ยังเข้าเข้าได้ แค่นี้เข้าได้แล้ว
ปึ๊บ <laughs> เอ้ยอันนี้ เอายามันต่อเอา
อีโท
ได้อยู่ดอกมันหักเพียงอยู่ ปุ่นอุปสรรคอันผู้อยู่รุมเนาะ
ครึ่งแล้วอ่ะ
เอา
เอ้ายังว่าอยู่ระวัง
ถึงขาประตูว่านะ เจ็บแล้วบาดนี่ ส่งขาดเลย ป้า กับสวัสดีและสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์สุขุสู่คน ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่สสนวนคือเก่าคือเดิมพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่มเติมวันนี้ก็มาฮอดเฮือนฮอดซานแล้วเนาะหลังจากที่มาแต่พุ่นละ บ้านนอกสุมโอพ่อพี่น้องเอ้ยก็ อ่าได้ยินทางน้องสาวโทรหาว่าทางสร้างเพิ่นสิ อ่าตอกอ่าตะปูว่าซั่นเนาะอยากได้เงินซื้อตะปูว่าซั่น ทางสนวนก็เลยวิ่งขึ้นมาพี่น้องเอ้ยก็เลยให้ทาง อ่าน้องสาวเนาะหรือว่าทางอ้ายเพิ่นไปซื้อก่อน เอามาให้ทางสร้างพี่น้อง อ่าทางสนวนมาฮอดพอดีเนาะ อ่ากะสิผู้ละสิเข้าไปรีวิวให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งเนาะเพราะว่ามื้อนี้เพิ่นอัดทวนพ่อพี่น้องเอ้ยอัดทวนหรือว่า อ่าข้าง ข้างทวนหรือว่าอันพ้นสิพระ ใส่เฮือนหั่นล่ะพ่อพี่น้องเอ้ยเพิ่นอัดทวนเนาะหลังจากนั้นก็คือสิได้อ่า ละ ไม้ขาวยายที่จะมุงหลังคาแหละพ่อพี่น้องเอ้ยเพราะว่าทางเบิดเนาะอ่าเป็นงบจ้างเพิ่นก็สี่ล้านหกแสน อ่าตกลงกันก็คือมุงหลังคาก่อแอวตั้งเสาเรียบร้อยเนาะ คือว่ายุติส่ำนี้พ่อพี่น้องเอ้ยอ่า อ่ะสั่งใดก็ไปเบิ่งไปชมกันเนาะพ่อพี่น้องว่าทางสาวเพิ่นเฮ็ดฮอดไสแล้วเนาะโดย อ่ะพี่น้องเอ้ยเปิดผ้ามาบัดนี้อยู่เฮือนอยู่ซ่านเนาะ อ่าไปตั้งแต่ เก้าโมงมาฮอด อ่า บ่ายสามโมงไป เอ้าอีละมาแต่โรงเรียนเลย อ่ะสบายดีน้องกิ๊ก
สบายดี
อืมสบายดีน้องแก้ว
สบายดี
คือหยังคือพากันมาตะเวนแท้มื้อนี้ ฮะ
น้องกิ๊กเจ็บท้อง
เจ็บท้อง เอ้าเป็นหยังล่ะนะ บ่อีหล่ะเป็นหยังน่ะ
เรากินนมเปรี้ยวอันเช้านี้เอาให้บ่ฮู้ว่าเราเป็นหยังแล้วบัดแล้วเราไปโรงเรียนืเราบอกว่าเราเจ็บท้อง
อ มจะว่า จะว่าจะมีพยาธิบ่อยากกินนมมัน
อืมเราบ่มักนมเปรี้ยวอย่างแล้ว
บำรุงร่างกายมันเป็นมานั่น ฮะ
อย่างแล้วเราบ่มักนมเปรี้ยว
แบบเหียเลยบ่ โอ้แบบโลส่งบ่ทันเลย ตาย
เราเรามาก่อนเราบ่ไปบอกเรา
อืม
เราแต้มรูปอยู่หลังห้อง
มาบ่ทันบ่ดก
เราไปดิ้นกับน้ำเพชรกับพัด
โอ้บิ่งขึ้นมาว่าจะเข้าห้องน้ำเพื่อนมีตู้ ก็เลยบ่ทัน ตายช่างว่าเช้าแล้วบ่ตอนนี้ กินได้ยานะ
ยัง
ยังบ่ได้กินยา เช้าแล้วบ่ อืมเอาเอาซะดิ้นต่อเดี๋ยวแม่จะหายาให้กิน ไปเบิ่งทางสร้างเพิ่นก่อนบัดนี้เด้อ ฮะพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งทางสร้างเพิ่นบาดนี้ โอ้
เลยไปเลย
<laughs> สองคนเนาะตู้เนาะโอ้ย
ต้องพ้นนี่แล้ว
อ่ะสบายดี เออ
ปลากายนั่น ที่ที่ก็ต้องตาย
อืม ถ้าสามคนผู้ดี จับมุมนี้ผู้หนึ่งผู้หนึ่งยืนเนาะ
ปะปะปะ แค่นี้ก็ยังเข้าเข้าได้ แค่นี้เข้าได้แล้ว
ปึ๊บ <laughs> เอ้ยอันนี้ เอายามันต่อเอา
โทษ
ได้ดอกมันหักเพียงอยู่ ปุ่นจะซักอันผู้อยู่รุมเนาะ
ครึ่งแล้วอ่ะ
เอา
เอายังว่าอยู่ระวัง
ถือขาประตูว่านะ เจ็บแล้วบะนี่ ส่งขาดเลย ป้า
เห็นแล้วน่ะ
ถือขาประตูยังหับอยู่เจ้าสิแล่นออกบ่แล่นกินี่
ครับยังว่าอยู่ระวังเงินที่ตรงครับ
หาแนวมาใส่
มาไหมเฮ้ยมาไหม
ยาผงวิเศษ มาให้ประตูเนี่ย อ่าชื่ออันนั่นเด้อชื่อ
ผมพิเศษกับยาติดเนาะ
อ่าผงวิเศษกับยาติดเพ โอ้ยหาเราบาเจ้าวิทย์ได้ได้อันนี้ บุญตะบซักหัวเนาะ อุ้ยนี่แหละเฮาเว้าอยู่เฮ็ดสองคนมันอย่างยากในน้อยนึง อื่นแห่งสิปวดแล้วเนาะ อยากแก้ปวดน้ำ
มัน แก่เลยถึง
ใช้ยาเขียวหายาเขียวมาทามัน
ขาสิเจ็บฮะว่า
ค่อยมาเป็นคนยืนนี่ค่อยเป็นคนอาศัยถึงคนผู้เดียวนะ
ลงโลกมันนี่บ่หาอยู่ยาเขียวน่ะ ยาเขียวมาทารอบค่ะ
พี่น้องเอ้ย
เห็นผีปุยปุย
โอ้ทำตู้ก็เจ็บยอด โอ
ตัด้เทิงก็ได้ยืนนี่เดียขึ้นมา
เนาะ เป็นแบบกระทันหันเลยเรื่องปึงพางหักตบ
ตัดก็ได้มา ตัด ก็ได้เออคอยตัดก็ได้
ไอ้สระอันหักลงมาครึ่งหนึ่งพอดี
ขีดรถจ้ะ
ก็ได้เขาเพื่อเอาไปเลย
มาซักหนักหนักแข้งทางประตู
ตัดยาวอยู่ทุกขึ้น
แย่วันเขาออกไปเขาก็เห็นในที่ไหน
เบิ่งเบิ่งเด้อคอยสิ
มันกวัก
ไปเด้อ
นั่งก็เลยโรงเรียนบ่ อืม กินได้ข้าวนะ
ไอ้นั่นพลาดมันไม่
หืม
ไว้แล้วไม่มันสิโลด
เห็นพูด
มันบ่ได้กินแต่เช้าพู
เออ
กิน
เช้านี้กินอยู่
หินได้น้อยพอน้อยหินบ่เห็น
กินแต่ตอนเที่ยง
ตอนเที่ยง อืม
ไอ้หินอันนี้ได้น้อย ใบเลย ใบหินนั่น
โอ้เฮ็ดที่ไหน
บ่
นี่นี่ต้น
อ่าตัว
เฮ็ดเป็นไงอ่ะ
มันมีเนี่ย ต้องหานี่มาตู้สิมันไม่จอดปูนไม่ใช่
ถ้าย่างเลือดออกอีกแล้ว
คันว่าเขาเหยียบเหยียบเหยียบร่องเลยเนาะ
เอ้าใช้อีนั่นก็เลย
เหยียบร่องกันทีบัน
นี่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 มาเว้ย
นั่นนี่
ซ้อนกลับเลย
งามเลยเนาะ
ใจด้วยแล้วหมดเอง
ได้ ได้ดีกว่า
พี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็กำลังใส่
เฮ็ดทางอาชีพนี่
อ่าล้านข้างเนาะ
เป็นไงชับยักก็ใส่เกือบลมดิ ล้ม
ไปหากินได้ไหมล่ะกินข้าวนะ เว้ย ไปได้ไหมมาหากินข้าว
มีหยังกิน
อ่าปลากระป๋อง
ปลาได้กินมา
ไข่
กินมาเนี่ย
เอาอ่าปากของปอง หากินข้าวแล้วมานั่งเบิ่งหยังอะนะ ไปไหม
บดนอนสิกินประมาณนี้
เนี่ยประตูเจ็บนะ
เป็นหยัง
เอ้าไม่เสระเราหามขึ้น
เฮ็ดตอนไหนอ่ะ
เจ้าถ่ายทัน
ทันแต่บ่ฮู้ทีแรกถ้าเราว่าโอ้ยเจ็บขาแล้วล่ะว่าบัดนี้ มาเบิ่งจังเห็น
ตอนไหนอ่ะแม่
เอาตอนไม้สระหักเด้ เราสองคนเราบัดค้ำอยู่ลุ่มฮิไปทางนั้นหับเทิง
ก็บ่ฮู้ไม่
เสียไพ่รถ
บัดนี้มันหักตุ๊บบาด
เสียเพื่อไพ่
หักลงมาตัวสิ้นหักน่ะมาซักซากลางขาเราเลือดแตกออก
นอนก่อนแล้วบัด บ่ไหลเลือดแตก
ต้นไข่ แต่ยะ
มันไหล
กินนี่เด้ชุมโตนั่งดินดินทรายบ่ฮู้สั่ง
ไปรถก่อน
ไปเลยไปหากินข้าวกินน้ำไปไว้
อยากไปแล้ว
ซื้อปลาป่องเด้อเถอะเด้อ ซื้อบ่
ไปน้ำแน่
เอาได้ไหมฮะใช้ให้แพ้เอาเงินไปกินนี่นะ
ไป
ซื้อปลาป่องเด้อ ประจำใช้สิเจ้าซื้อเอาเงินสิบพันกินนี่นะ ปลาป่องเท่าไหร่ล่ะ
สิบแปด
สิบแปดพู
ฮอด
ป่องหนึ่งอะไร ไป
สิบห้าเรา
อามาอีกสาม
เด้อ
บ่ฮู้คือกัน
พัน
มันซื้อแต่โดน
อืมอืม
ถ้าไปหากับไปชีก็เป็นเก้า
เป็นซาวอ่ะซาวเด้อ อืม ไป ก็ไม่ให้เอื้อยไปซื้อเจ้าบ่ต้องไปซื้อ เอื้อยไปผู้เดียว
ให้เกิดความไป
อ่ะไปบัดนี้
ไปนะหมอน้อย
อ่าขึ้นตัดถึงหลังคาเลยบัดนี้
แล้วว่าหลังเราถึงเข้า แล้วว่าหลัง ฮะ เข้าแล้ว ห้าสิบสองห้าสิบแล้วบอก มานี่
มาให้ประตูพี่ด้วย อากาศเย็นเลย มาให้ประตูพี่
อย่าไปปวดท้อง
ในตู้เอ็มร้อย
ป้าป้าลงไปแล้วไปดูเด้อ ป้าลงไปผูรถอ่ะเด้อเด้อ จำนี่คมไม่คมเลยเด้อเด้อ ป้าป้ามันยืนครับ
เฮ้ยแต่เฮาก็ยังเบิ่งเจ้ายังว่าเอ้าตู้เจ็บตอนไหนบ่เว้าบ่บ่ฮู้ ว่าบิดปุดแต่ว่าเอ้าถือขาเลยพวก
โอ้ยเดี๋ยวผมตกเดี๋ยวขาเดี๋ยวมันก็ย่างจะไม่ได้ได้จุ้ยเลยนะ
เออ ปวดอยู่บ่เดี๋ยวนี้นะ
โอ้คุ้มกระดูกเนาะ
อืม
มันก็น่องกันแล้วก็
เจ้าก็บ่ได้เช็ดมึงด้วยว่าอันเศษปูนมันยังค้างหรือบ่ค้าง
ขยับเลย
เชิญน้ำกันเนาะตอนนี้
นี่มันชามเพิ่นเอามารถ
อืม
เอามามุงขังนี่ก่อน มุงเลยจะคอยไปแปลงเบื้องนั้นมันมุงทางนั้นซั่นเลย
อืม อืมอยากมงอันก่อน
มุงให้มันสูงมุงแต่มันสูงแล้วก็ไปใช้อันนั้นมันหลังนั้นเอาเอานั่นแปะใส่หันแล้วแล้วไปแปลงทางนั้นลงทางนั้นเลย
อืม
แล้วเนี่ยคิดอันนี้นี่นะ
อืม
คอยเห็นก่อนจะว่าเฮ็ดตรงนี้มันช้า ทั้งช้าทั้งยากที่แล้วมันจะขึ้นอย่างนี้
อืมแม่นแล้วมันบ่แม่นของอันนั้นปานใด
เออมันบ่คือแป้นมันบ่คือแป้น
เออ
มันลำบาก
มันยอมก็หนักเติบเนาะอันนี้ก็ได้
เออยอนักกับมันขึ้นบ่ถึงจังหวะกะฮะ
อืม
แม่นดอก
<laughs> โอ้ยบ่หัวพ่อหัวตู้เอ้ยเมื่อยเด้
เอาเนาะ ยืนขึ้นก็บ่ได้ปวดจุ้ยจุ้ยโทษเฒ่า
แต่แต่แต่เจ้าบ่เจ็บบ่ปวดยังจะแต่หัวนะเขาเอาอยู่
<laughs>
บ่บ่หัวดอกหัวก็หัวมันบ่เจ็บเนาะอันนี้หัว
เออเป็นว่านี่นี่
บ่แล้วเฮาบ่ฮู้อีดิตู้เอ้ยถ้าเจ้าเว้าอีดิเฮาน่ะว่าก็เอ้าคือเห็น เห็นแต่ไม้ชนนั่นปิ้วลงหมดคือว่าบิดอยู่หว่า
จุบขาจุบขากว่านี้เบิ่ง
อ้าวชงจนขาดเนาะ
อืมแล้วมาเบิ่งว่าชงแล้วจนขาด
เออ
ยันว่าจะมึงโรงเรียนจะว่ากูลืมหันเรื่องนี้แล้วบ่ได้ว่า กุ๊บน้ำรถกู
<laughs>
แล้วป้ากุ๊บที่รถกูจักกูเห็นกูเก็บไว้อยู่
บ่แม่น
โอ้
ไหมฮะ
กรุ๊ปอันนี้กรุ๊ปลูกเขยแล้วสิ
ยแม่นแน่เฒ่า
นะ
ผู้ใด
บ่แม่นกรุ๊ปลูกเขยแล้วบ่
เคยไว้
จะมี
ลูกเขยเจ้าน่ะ
ลูกเคยเจ้ากุ๊บมาบ่
จ้ะ
ว่ากุ๊บยังไม่แล้วจะว่ากุ๊บป้านะเราป้า
จะว่าแม่นบ่จ๊ะ บ่แม่นดอกของแม่ตู้เราบ่ได้ถือมานะ
บ่ถือว่า
บอกกรุ๊ปลูกเขยแล้ว
แม่น
เออเคยทำอันนี้บ่
เมื่อเขาเห็นแล้วถืออยู่
ถือเนี่ยเป็นหยังเด้เกิบนะ
นี่แล้วไงเพื่อนน่ะ
เออยันว่าจะว่ากุ๊บป้าเลย
หลังคาพู้
ว่ามันบ่ได้น้อย
เอ็มร้อยนะให้ประตูเทิงพู้
เวลาพ่นสารก็พวง
จะขึ้นไปได้นะ
จะว่า ไม่เอาลงเลย
อ่าเออใส่ตะขาบเลยจับดีๆเด้อจับดีๆเด้อ เด้อเด้อประตูเด้อ
เร็ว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 ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
โอ้
น้ำมองมันต้องถือว่า ใจเด้อขอบใจเลย
ตกใส่หัว อ่า
นะก๊อกเอ้ย
ตกอยู่หัวแตกตั้ง
นะก๊อก เจ้าเอา เล็กตะปูน่ะใส่ปลายไม้นั่นยืดไว้อยู่หาเลย
เกิบมันยังเด้บ่ถือแล้วเนาะ
เอาตัวสั่นมันเลยบ่ตอนนี้
บ่เอาขึ้นมาแล้วมันเบิดแล้ว
อ่า
ตัวสั่นนั้นมันหักลงหันจงสิถึงอยู่
ฮะ
จงสิถึงอยู่
ไหน
จงสิถึงอันตัวต่อสั่นๆน่ะ
อะไร
คนนี้หลังกระชี
เออตัวนั่นแหละตัวแว่ตัวแว่จะ
นี่ บาทก่อน
ปูเว่เด้มันมีเว่เด้นะ
ว่าตัวแว่ตัวแว่
เออ
บอกมาหลายปันนั้น
แล้วตัวบ่เอาขึ้นมาหลายไปนั่นก็ได้ลูกตัวแบกไว้ให้ก็ได้เก็ตนี่ก็แค่ได้เพียงเก็ตตะปูได้อยู่ฮะ
แบ่งเอาแบ่งเอา แบ่งแบ่งให้ถุงยางหน่อยฮะ
นี่ถุงยางน้อย
นี่ตรงอย่าง
น่าถุงยางเอ็มร้อยนะทิบลงน่ะ
บ่มีตัวกระถอกแค่เลยนะ
น่าถุงยางเอ็มร้อยนะนะน้ำมือเท่าดีนี่
อ่ะเร็วเร็วเร็ว
เออคือ
บ่เอาขึ้นมาหลายไปนั่นเอาขึ้นมาหลายมันก็นั่นหรอก
อืม
อืมเดี๋ยวร้านชาป้อนให้เอากำหนึ่งนะ
ขึ้นมาเฉพาะตอกให้เนี่ย
จะกำหนึ่งฮะ กว่าสิได้เนาะโอ้ย สิได้
จังหน่อยเล็กเรื่อยแล้วตก
เอาใส่อีกใส่อีก
บ่ ติดลงแล้วเล็กหน่อยตกหัว
ใส่อีกละอืม
เดี๋ยวแม่เอาเด้อ
อ๋อเล็กเรื่อยอะไรนี่
เออ
จับจะหัวอีกแล้วนี่โอ้ย
ทิ้งนะเลย
นี่
อืม
พวกคนนี้ห่างตอกข้างนอกว่า นี่เอาใจอยู่ข้างในเนาะ นี่ไม่ห่างเลยเถอะ
ไม่ก็มันนั้น
มายาวเลยบ่
เจ้าก็บ่ตอกไม้เส้นเนาะตัวเอ้ยตัวใดมันบ่ได้ใช้ฮะ
เออน้องปัญญา
พอแล้วบ่
เออ
อ่าเบิดอันสองมัดแล้วนี่เนาะ สละ
สองเบิดสองมัด
เออสละนี่เบิดสองแล้ว
ยังหรอว่าบ่จะบอก
เบิดสองเลย
สามค่าได้ประตู
เบิดสองมัดมันสี่มัด
สามแผ่น
แม่น
เด้
ยังสามเลย
เบิดสอง
ใช้บ่สองสอง
พออยู่ดอกไม่ว่าจะขึ้นมาพี่แต่มันก็
ยังมัดหนึ่งเนาะพออยู่หรอวะ
แผ่นหนึ่งมันจะเป็นสองแผ่นนี่
อืม
เอามันหอมดิ
มันหนาแล้วมันตัดบ่ได้แม่นบ่
ได้คันนี้ปุ๊
เฮาเฮาว่าอยู่มันคือบางกว่าหันเฮาว่า
อันนี้ได้
เออเฉพาะตัดบล็อกอันนี้ มีตัวหนากับตัววาง
เราบ่เชื่อฮะ
บ่คือกัน
โอ้ย
อืม
มันมีสองแบบนะอันนี้ก็บางๆกันนี่
ลมได้บัดนี้หาอากาศอ่าเย็นแน่ ตอนแรกมามันแห้งลมหัวลมออกแล้ว หนาวหนาวพ่อพี่น้องเอ้ย ค่ำจังหน่อยแม่นอาบน้ำบ่ได้
แล้ววืนมันบ่ มันพอได้มุมอยู่
อ่ะพ่อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็อัดทวนเนาะหลังจากนั้นก็คือสิได้
เอาหัน
อ่าแทกมุมแล้วก็ใส่เป็นลมเนาะทั้งหน้าทั้งหลังแล้วก็ด้านข้างพ่อพี่น้องเอ้ย อ่ะมื้อนี้ก็ทางพ่อตู้พ่อเฒ่าก็เจ็บยอดพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ เป็นกระทันหันเราก็ได้ เอาไม้เสราขึ้นไปวัด
บ้า
อ่า
ทำมาปวดคือๆแล้วจะอะไร
ตัว เจ็บยอดมื้อนี้อ่า
แล้วกัน
กินยาแก้ปวดสองเม็ดก็ยังปวดอยู่เนาะ
คือ
เออ
ไอ้มันใส่ลง
มันถึกเอ็นแม่น่ะถึกเอ็นได้มันจังคลายไวขนาดนะ เอาจังใดคลิปนี้เนาะทางสนองกสิได้ขอ จบคลิปก่อนเพื่อพี่น้องไอ้คลายคำลงแรงแล้วเนาะให้ทางเพิ่นให้เวียกให้งานต่อบาดนี้ อ่ะเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี